ยอร์กเชียร์เทอร์เรียเป็นหนึ่งในพันธุ์หมาขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ด้วยความเคลื่อนไหวของลักษณะหน้าตาที่น่าเพลิดเพลิน ความฉลาด และนิสัยที่มีชีวิตชีวาทำให้มันเป็นสมาชิกคนรักในครอบครัวหลายครั้งเป็นสัตว์เลี้ยง ลักษณะและลักษณะเฉพาะ ยอร์กเชียร์เทอร์เรียมีร่างกายขนาดเล็ก พร้อมขนเงางามสีทองคำสวยงามขนตรงและยาวครอบทั้งร่างกายและเสื้อคลุมที่ไหลไปบนพื้นดินดูดส่วนตา ความสูงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัม ทำให้มันมีขนาดกระทัดรัดมีลักษณะร่างกายแข็งแรง มีหัวเล็กเป็นพิเศษตาที่เล็กๆน้อยลงและหูที่ตั้งตรงเล็กน้อยเป็นลักษณะ นิสัยและพฤติกรรม ยอร์กเชียร์เทอร์เรียมีความฉลาดและมีนิสัยที่เต็มไปด้วยพลังงาน สร้างความสัมพันธ์แข็งแรงกับเจ้าของของพวกเขา พวกเขาค่อนข้างสำคัญในครอบครัวและสามารถแสดงความรักได้ โดยทั่วไปแล้วพวกเขาเป็นสัตว์ที่สังคม มีความสุขในการมีสัมพันธ์กับหมาอื่นและคน แต่ลักษณะที่เน้นอิสระจึงทำให้การฝึกสอนและการเจริญเติบโตในสังคมเป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากมีพลังงานมาก พวกเขาชอบเล่นและต้องการการออกกำลังกายที่เหมาะสม แต่เนื่องจากมีขนาดเล็กควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่นานเกินไป การดูแลขน รังแกพวกเชียร์เทอร์เรียสวยงาม แต่ต้องการการดูแลสม่ำเสมอเนื่องจากความยาวของขน เช็ครายวันจะช่วยป้องกันการหลังค้างและช่วยรักษาความงามของขน การอาบน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญโดยใช้แชมพูและคอนดิชันเนอร์ที่เหมาะสมเพื่อสะอาดขน นอกจากนี้การดูแลพื้นฐานเช่นการทำความสะอาดหูและตัดเล็บไม่ควรละเลย สุขภาพและปัจจัยที่ต้องระวัง ยอร์กเชียร์เทอร์เรียทั่วไปมีสุขภาพแข็งแรง แต่มีแนวโน้มทางพันธุกรรมที่ทำให้เกิดปัญหาเช่น ปัญหากระดูกและฟัน รวมถึงปัญหาตาการตรวจสุขภาพและการฉีดวัคซีนเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากมีขนาดเล็ก การให้โภชนาการที่เหมาะสมตั้งแต่เป็นลูกหมาจึงเป็นสิ่งสำคัญ สรุป ยอร์กเชียร์เทอร์เรียเป็นพันธุ์ที่ดีที่มีเสน่ห์และลักษณะบุคลิกที่ดี เมื่อได้รับการดูแลและความรักที่เหมาะสม พวกเขาสามารถเป็นสมาชิกที่สร้างความสุขในครอบครัวที่มีความสุขได้ อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือการเข้าใจความรับผิดชอบที่เกี่ยวข้องกับขนาดเล็กและขนยาวของพวกเขาและให้การดูแลที่เหมาะสมตามลักษณะพันธุ์